มีเพื่อนๆมาปรึกษาว่า ไม่มั่นใจในเป้าหมายว่า จะทำให้สำเร็จได้ ครับที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าคุณเอาส่วนปลายคือ Confidence เนี่ยมาเป็นส่วนต้น ซี ซี ของความสำเร็จก็คือว่า Commitment คือการตั้งใจและการมุ่งมั่น Courage ก็คือการกล้าลงมือทำ Capability คือการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น Confidence คือความเชื่อมั่นที่เกิดจาก ผลลัพธ์ของการกระทำนะครับ ก็สรุปเป็นคำกลอนว่า เป้าชี้นำทำอย่างกล้าพัฒนาดีมีความเชื่อ ถ้าคุณเริ่มด้วยความเชื่อคุณก็จะเริ่มยากเพราะว่า ยังไม่มีหลักฐานสู่ความสำเร็จจึงไม่กล้าตั้งเป้าหมาย ไม่กล้าลงมือทำไม่อยากพัฒนาตัวตนเอง และก็ผลลัพธ์ก็คือว่าไม่สำเร็จในธุรกิจที่ทำ แต่ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยส่วนต้นคือ Commitment Commitment คือการตั้งใจและมุ่งมั่นก็จะมี Courage คือการ กล้าลงมือทำนะครับ ก็ต้องการ Capability คือ พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นนะครับ จนเกิด Confidence มีความเชื่อมั่นที่เกิดจากผลลัพธ์ของการกระทำ เชื่อมั่นว่าคุณทำได้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในวิดีโอครับ
เรื่อง สี่ ซี สู่ความสำเร็จ Commitment Courage Capability Confidence ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลลัพธ์จากการลงมือทำอย่างมีเป้าหมาย และมีระบบ แดน ซัลลิแวนจาก Strategic Coach ได้พูดถึงแนวคิด สี่ ซี ที่เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ซึ่งประกอบด้วย Commitment ความมุ่งมั่น Courage ความกล้าหาญ Capability ความสามารถ และ Confidence ความเชื่อมั่น มาดูกันว่าแต่ละขั้นตอนสำคัญอย่างไร และเราจะพัฒนาตัวเองอย่างไรให้ก้าวสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคง Commitment ความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ เมื่อคุณตัดสินใจที่จะทำสิ่งใดอย่างจริงจัง คุณต้องมี Commitment ที่ชัดเจนต่อเป้าหมายนั้นๆ ไม่ว่าอุปสรรคจะมากมายเพียงใด ความมุ่งมั่นจะช่วยให้คุณไม่ยอมแพ้และเดินหน้าต่อไป สิ่งที่คุณทำได้ ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเขียนลงบนกระดาษ ทบทวนเป้าหมายทุกวันเพื่อให้ตัวเองโฟกัส สร้างระบบหรือแผนการที่ช่วยให้คุณเดินตามเป้าหมายได้อย่างต่อเนื่อง Courage ความกล้าหาญ เมื่อคุณมี Commitment แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการกล้าลงมือทำ ความกล้าหาญคือการที่คุณยอมเผชิญกับความไม่แน่นอนและความท้าทาย โดยไม่ยอมให้ความกลัวมาขัดขวางการกระทำของคุณ สิ่งที่คุณทำได้ เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆที่คุณกลัวหรือลังเล ยอมรับความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ หาแรงบันดาลใจจากคนที่เคยกล้าและประสบความสำเร็จ Capability ความสามารถ เมื่อคุณมีความมุ่งมั่นและกล้าลงมือทำแล้ว สิ่งที่ต้องพัฒนาต่อไปคือความสามารถของคุณเอง การเพิ่มขีดความสามารถจะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายได้ง่ายขึ้น สิ่งที่คุณทำได้ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของคุณ หา mentor หรือโค้ชที่ช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้น ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจนกลายเป็นความชำนาญ Confidence ความเชื่อมั่น เมื่อคุณผ่านทั้ง Commitment Courage และ Capability มาได้แล้วสิ่งที่ตามมาคือความเชื่อมั่นในตัวเองและความสำเร็จของคุณ ความเชื่อมั่นนี้ไม่ใช่ความมั่นใจที่เกิดจากความโชคดี แต่เกิดจากการที่คุณรู้ว่าตัวเองได้ลงมือทำและพัฒนามาอย่างเต็มที่แล้ว สิ่งที่คุณทำได้ ทบทวนความสำเร็จเล็กๆที่คุณทำได้ในแต่ละวัน ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นหลักฐานว่าคุณทำได้ แบ่งปันความรู้และช่วยเหลือคนอื่น เพื่อสร้างความมั่นใจเพิ่มเติม สรุป ซี ซี คือกระบวนการที่เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ Commitment คือการตั้งใจและมุ่งมั่น Courage คือการกล้าลงมือทำ Capability คือการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น Confidence คือความเชื่อมั่นที่เกิดจากผลลัพธ์ของการกระทำ สรุปเป็นคำกลอนว่า เป้าชี้นำ ทำอย่างกล้า พัฒนาดี มีความเชื่อ เมื่อคุณมีทั้งสี่ข้อนี้ คุณจะกลายเป็นคนที่พร้อมรับมือกับทุกความท้าทาย และก้าวสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคง ยังมีวิดีโอสาระความรู้สำหรับคุณนะครับ